พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่เราสวดไปนะ สอน นะ เรื่อง อริยสัจสี่นะ ก็คือ อริยสัจสี่มีอะไรบ้างมีทุกข์นะทุกข์ก็คือควรกำหนดรู้นะทุกข์ทุกขสัจนะ ควรกำหนดรู้ ควรกำหนดรู้ควรกำหนดรู้อย่างไร การควรกำหนดรู้นั้นก็คือ ห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวเราได้แค่ดูนะ ถึงจิตใจเราจะดีหรือไม่ดีก็ช่างเราแค่ดูอย่างเดียวดูเห็นเขาแค่นั้นเองอะห้ามเข้าไปยุ่งเนี่ยลักษณะการกำหนดรู้เป็นอย่างนี้ สติก็คือกำหนดรู้นะ ก็คือดูเขาเฉยๆดูจิตมันเป็นยังไงแค่นั้นเองอะ ว่ามันเป็นยังไงดูจิตของเราเป็นอะไรในขณะนี้นะ ในขณะนี้ว่าจิตของเราเป็นไงอันนี้คือลักษณะของสติ นะสติคือกำหนดรู้นี่อันนี้คือข้อนี้คือทุกขสัจนะทุกขสัจคือการกำหนดรู้ ดูแล้วก็เห็นเขาแค่นั้นก็จบแล้วนะห้ามเข้าไปยุ่งถ้ายุ่งนั้นมันผิดวิธีการปฏิบัติ ข้อที่สองก็คือสมุทัยสัจ หรือ สมุทัยอริยสัจนั่นเองอันเดียวกัน ก็คือ ควรละ ทุกข์ควรละอันนี้พวกเราจะเข้าใจผิดเยอะเลย ละนี่ไม่ใช่มีเราไปละไม่ใช่ว่าลักษณะการละเราจะเข้าใจว่า สมุทัยสัจคือควร ละ การละเนี่ยไอ้ควรละข้อนี้ เราก็ละไม่ได้ นะ ที่ถูกต้องมันเป็นกิจของมรรค มีองค์แปดที่มันจะละเองเราไม่ได้ละเราทำไม่ได้ ในอริยสัจสี่เราจะทำได้แค่ข้อเดียวคือข้อหนึ่ง คือทุกขสัจกำหนดรู้อย่างเดียว ข้อที่สองนี้สมุทัยสัจจะก็คือ ควรละ นะไม่ต้องไปสนใจรู้เฉยๆแต่ไม่ต้องไปละสนใจว่าที่จะละยังไงอย่างเช่นว่าไม่ดีเข้ามา เนี่ยอยากจะทิ้งไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้มีตัวเข้าไปแทรกแซง มีอัตตาตัวตนเข้าไปยุ่งเกี่ยว นะให้รู้ว่าเฉยๆนั่นละนี่เป็นหน้าที่ของ มรรคที่เขาจะทำหน้าที่เองไม่ใช่เรานะเราทำได้ข้อหนึ่งข้อเดียวนะ ข้อสามก็คืออะไร มรรค ควรเจริญใช่ไหม มรรคก็ควรเจริญมรรคตัวนี้ก็คือหนทางที่ควรเจริญก็คือตัวย้อนกลับไปข้อหนึ่งเหมือนเดิมคือกำหนดรู้ นะมรรคควรเจริญก็คือต้องทำให้ต่อเนื่อง ให้เป็นสายนะอันนี้คือข้อสามคือมรรค ข้อสี่ก็คือ นิโรธควรทำให้แจ้ง นะ ควรทำให้แจ้งนี้ ก็คือจริงๆแล้วควรทำให้แจ้ง มันก็ทำไม่ได้ข้อนี้นะ มันต้องอาศัยการเจริญมรรค อาศัยข้อสามก่อนนะข้อสามคือการกำหนดรู้พอเรากำหนดรู้ก็คือย้อนกลับมาข้อสามคือมรรค เราต้องทำให้เจริญทำเรื่อยๆอ่ะเห็นไหมทำให้ตลอดเนี่ยหรือทำให้เจริญข้อนี้นะ แล้วก็มัน พอทำลักษณะตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีสติสมาธิเต็มพร้อมพอเต็มพร้อมเนี่ยมันจะย้อนกลับไปข้อสอง คือสมุทัยคือละนี่ไอ้กิจของมรรคไอ้ข้อสามเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ละ ข้อสองเขาเองนะ ไม่มีเรานะไอ้ข้อสามเนี่ยก็จะเป็นละเองเป็นละข้อสอง เมื่อละข้อสองได้ นิโรธ มันถึงจะแจ้ง นิโรธก็คือนิพพานนั่นแหละ เนี่ย นะให้รู้ไว้ ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรคมรรคข้อสี่นะนิโรธข้อสามควรทำให้แจ้งนะจะสับกันนิดนึงนะ นี่ มรรคสี่ข้อ ทำได้ สองข้อ อีกสองข้อทำไม่ได้ นะ อีกสองข้อที่เหลือนั้นจะต้องอาศัยข้อ ที่หนึ่งกับข้อที่สี่นะ ก็คือควรกำหนดรู้ทุกข์ กับอะไรข้อหนึ่งกับ ข้อที่สี่ก็คือมรรคควรทำให้เจริญ นี่ ทำได้สองข้อ อีกสองข้อทำไม่ได้ นะ เมื่อสติสมาธิบริบูรณ์ไอ้สองข้อที่เหลือก็จะมาเอง นะ นี่เป็นอย่างนี้ให้รู้ไว้ที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เพราะผู้ปฏิบัติส่วนมากนะ รู้ทุกข์ นะไม่เคยกำหนดรู้ทุกข์กันเลยนะข้อหนึ่ง ข้อสองก็คืออะไรละ สมุทัย กิจที่ควรละ เมื่อคน ศึกษาจากตำราแล้วไม่ได้ปฏิบัติก็จะเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าเราต้องละสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจ ผิด มันไม่ใช่หน้าที่เราจะไปละ ผิดเลยไม่เข้าใจ นะ ถึงแม้แต่ผู้เรียนสูงๆมาก็ไม่เข้าใจถ้าไม่ได้ปฏิบัตินะ จะไปเอาตามตำรา ว่าต้องเราไปละนะละสิ่งที่ไม่ดีเอาแต่สิ่งดีๆมันไม่ใช่กิจของเราที่จะทำหน้าที่ในการละ กิจที่จะทำหน้าที่ในการละก็คือ ตัวอะไร นิโรธนะ นิโรธก็คือนิพพานหรือก็ปัญญานั่นแหละ อันเดียวกัน นะปัญญานิโรธ ตัวนี้จะกิจที่ทำละเขาเองละตัวสมุทัย ละเหตุให้ทุกข์เกิด นี่เป็นอย่างนี้ เราต้องกำหนดรู้ทุกข์ขณะนี้เกิดอะไรขึ้นที่จิตใจเราเราก็แค่ดูเฉยๆ ห้ามก็ไปยุ่งเกี่ยวเฝ้าดู เขาเฉยๆแค่นั้นนะ เมื่อเฝ้าดูเขาเฉยๆนะดูไปเรื่อยๆดูจนให้มันจิตมันมีกำลังของเขาเองถ้าเราไม่ดูจิตก็จะไม่มีกำลัง ไอ้ตัวกำลังนี่คือตัวสมาธิ นะ ก็เฝ้าดูแค่นั้นแหละไม่มีอะไรทำได้แค่นี้แล้วก็ดูให้ต่อเนื่อง การที่ดูต่อเนื่องเนี่ยตัวนี้เรียกว่ามรรค นะ มรรคคือหนทาง ที่ควรเจริญ เนี่ยควรเจริญ ต้องดู เป็น ทางสายยาวดูตลอดจนกลายเป็นมรรคขึ้นมานะ เมื่อเป็นมรรคแล้ว ก็ จะทำ เมื่อมรรคเกิดขึ้นเขาก็จะละ ตัวสมุทัยหรือตัวเหตุให้ทุกข์เกิด นะ เมื่อละได้เรียบร้อย นิพพานหรือนิโรธก็จะแจ้ง นะในลักษณะอย่างนี้ สิ่งที่เราทำได้ มีอยู่สองอย่างคือกำหนดรู้ แล้วก็เจริญมรรค ให้มันเจริญ อันนี้คือการวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง นะ เราห้ามไม่ได้หรอก จะเอาดีอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ เพราะจิตใจของคนเราไม่ต้องมากเอาแค่ชาตินี้ ตั้งแต่เกิดมาลืมตาขึ้นมาดูโลก เจอสารพัดสิ่ง ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง นะ มันก็เป็นเรื่องปกติ พอเราเกิดมาอยู่ในโลก มนุษย์ มันจะต้องมีสิ่งดีกับสิ่งไม่ดีเป็นของคู่กัน ไม่สามารถที่จะเลือกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ เมื่อสิ่งใด ไม่ดีคนเราก็จะไม่ชอบ อันนี้ผิดนะ ถ้าพูดถึงทางโลกมันก็ถูกทางสังคมมันก็ถูก แต่ถ้าพูดถึงในทางปฏิบัติผิด นะ ไอ้ตัวสติต้องดูหมด ดีก็ดู ไม่ดีก็ดู ดูหมด เมื่อดูไปเรื่อยๆมันก็จะ เข้าใจตามความเป็นจริง ว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราปฏิบัติผิดนะ มันก็ไปต่อไม่ได้ ถ้าเราปฏิบัติผิดทางมันก็ไปต่อไม่ได้มันก็แค่นั้น มันไปไม่ได้ไม่ถึงไหน ไม่ถึงครึ่งทางด้วย มันตันไม่รู้จะไปยังไงมันหาทางออกไม่เจอ มันแบบเราอยู่ในกลางทะเล นะ มองไปไหนเจอแต่ทะเลมองไปข้างไหนก็เจอแต่ทะเล หาฝั่งไม่เจอ นี่ การปฏิบัติก็เช่นเดียวกันถ้าปฏิบัติผิดทางแล้วมันก็ไม่เห็น ยังไงมันก็ไม่เห็น ยังไงมันก็ไม่รู้ อยากจะรู้ยังไงก็ไม่รู้หรอก เพราะมันปฏิบัติผิดแต่ต้นทางเขาเดินผิดนะอย่างเช่นว่า เราเดินทางไปใช่ไหม เนี่ยเราเดินทางไป เราเจอทางสองทางแยก นะ ไอ้ทางที่ถูกนี้น่าจะมันจะต้องไปขวามือ แต่เราไม่รู้เราก็เดินไปซ้ายมือ เมื่อเดินซ้ายมือแล้วมันจะถึงไหมล่ะ มันก็ไม่ถึงอ่ะมันก็เดินผิดทางนะ มันจะไปถึงไหมล่ะมันก็ไม่ถึงยังไงมันก็ไม่ถึงนะ ไม่สามารถจะบรรจบได้เพราะมันเดินผิดไปแล้วนี่เป็นอย่างนี้ ต้องอะไร ต้องเดินย้อนกลับมาใช่ไหม ย้อนกลับมามาหาทางแยกไอ้ที่เราแยกไป แล้วค่อยไปทางขวามือไปทางที่ถูกอย่างนี้เห็นไหมเหมือนกัน ก็ต้องถอยหลังนะเพราะมันเดินผิดไปแล้วจะเดินต่อไปได้ไหม มันก็ต้องกลับมา เริ่มใหม่ นะทุกคนนั่นแหละ เรื่องการปฏิบัติถูกทางนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดกว่าการปฏิบัตินะ ถ้าเราเดินทางผิดแต่ต้นการปฏิบัติมันก็ผิดแต่ต้น นะ ถ้าเราเดินทางถูกแต่ต้น แต่เรายังไม่ได้ปฏิบัติมันก็ถูกแล้ว เมื่อเราลงมือทำลงมือปฏิบัติ มันก็ยิ่งถูกทางมันก็ยิ่งเร็ว เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้ ได้รู้กิจ ของมรรคอริยสัจสี่ที่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน นะสาเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงให้ สมณะนะหรืออริยสาวกทรงออกบวชตามเพราะอะไร เพราะว่าท่านเห็นทางในสิ่งที่ควร จะต้องเจริญก็คือ การต้องมาเป็นสมณะ เพื่อหลีกเร้นจากการคุกคี นะด้วยหมู่คณะ หรือในหมู่ ของชาวบ้านนะตัวนี้ นะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือการปลีกวิเวกนะ เพราะการปลีกวิเวกนี้ จะทำให้จิตใจของบุคคลนั้นสงบเร็วขึ้น นะ เมื่อสงบเร็วขึ้นมันก็เป็นสมาธิเร็วขึ้น อันนี้คือประโยชน์นะ ประโยชน์ ของการที่ว่า จะต้องหลีกเล้นออกมา ถ้าเรายังอยู่ในหมู่คณะ อยู่ การปฏิบัติมันก็ ไม่เดิน มันมีแต่จะถอยหลัง นะเพราะเราอยู่ในกลุ่มชนใช่ไหมเราอยู่ในกลุ่มชน นะ เราอยู่ในกลุ่มชนเพราะจิตใจมันยังไม่มีกำลัง เมื่อจิตใจมันไม่มีกำลัง มันก็ไหลไปตามอารมณ์ต่างๆอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของเขา นะ ถ้าตราบใดนะ ถ้าตราบใดก็แล้วแต่ เรายังไม่สิ้นเชื้อเนี่ย โอกาสที่จะกิเลส กลับกำเริบอีกมี ทุกคน ยกเว้นคนเดียวที่กิเลสไม่สามารถกลับกำเริบได้ ก็คือ สิ้นเชื้อ เป็นพระอรหันต์แล้ว นะ ถ้าสิ้นเชื้อเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย นะ อยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ในที่ชุมชนก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ เพราะท่านรู้สภาวะตามความเป็นจริงหมดทุกอย่าง นะ ตรงนี้ ท่านรู้หมด นะ ไออารมณ์ต่างๆหรือสิ่งรอบข้างที่ท่านไปอยู่ไม่สามารถทำอะไรอันตรายท่านได้ เพราะท่านรู้รอบหมดแล้ว ตามความเป็นจริง แต่ถ้าเป็น อริยบุคคลสามขั้นต้น นะ มันยังไม่สิ้นเชื้อนะถึงจะละกิเลสได้บางส่วนแล้วก็จริง แต่กิเลสก็สามารถกลับกำเริบได้อีก เพราะมันยังไม่สิ้นเชื้อ นะ เมื่อเรากลับเข้าไปอยู่ในที่ชุมชน อารมณ์ต่างๆเข้ามากระทบ จิตใจมันก็เราโดนแค่ขัดโดนกิเลสโดนอารมณ์ต่างๆเกินค่อยๆเกินเข้าไป เราก็ไม่รู้ตัว เพราะมันยังไม่สิ้นเชื้อทุกสิ่งทุกอย่างกลับกำเริบได้หมดเลย นะ เราต้องเข้าใจ ถ้าเรายังไม่สิ้นเชื้อนี้อยู่ในที่ชุมชนมันก็ยังลำบากอยู่ เพราะเรายังขาดกำลัง ของจิตใจ นะ ที่จะให้ มันเป็นสมาธิ ที่ตั้งมั่นได้ คนเราเป็นสมาธิได้อยู่คนเดียว แต่เมื่อเข้าไปอยู่ในที่ชุมชนมันเป็นไม่ได้เลย มันไหลไปเลยไหลไปกับอารมณ์ สู้อารมณ์ไม่ได้ สู้อำนาจของกิเลสไม่ได้ อย่างนี้ก็มีเยอะ นะ ทางที่ดี เราต้อง ทำตัวเองให้สิ้นเชื้อก่อนนะ เมื่อสิ้นเชื้อแล้วจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้มันไม่มีพิษมีภัย ตราบใดที่ยังไม่สิ้นเชื้อ กิเลสสามารถ กำเริบขึ้นได้หรือกลืนเรา ลงไปอีกได้ทั้งหมดแหละ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนี้ มัน จะว่า ง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่พระพุทธองค์สอนน่ะ ถ้าบุคคลใดมุ่งมั่นจริงๆนะมุ่งมั่น มันก็ไม่ยากสำหรับกับผู้นั้น แต่ถ้าผู้ใดไม่มุ่งมั่น ก็ทำไปอย่างนั้นแหละถึงคราวก็ทำไปอย่างนั้นแหละ นะ อย่างนี้มันก็ได้แค่ นิดๆหน่อยๆนะได้สมาธินิดๆหน่อยๆบ้าง มันก็แล้วแต่บุคคลไปมันอยู่ที่บุคคลนะเพราะว่าธรรมะพระพุทธเจ้านี้ ไม่สามารถที่จะบังคับใครได้มันอยู่ที่บุคคลนั่นเองนะ ถ้าพูดง่ายๆก็คืออยู่ที่บารมีของบุคคลนั้น ที่ชอบมาทางปฏิบัติภาวนาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ ถ้าไม่ชอบมันก็ไม่หลุดหรอก จะปฏิบัติยังไงมันก็ไม่หลุดหรอกเพราะมันไม่มุ่งมั่น นะ แต่ถ้าบุคคลใดแล้วมีความ ของเก่าที่เขาเคยทำมามีความมุ่งมั่นชอบ ปฏิบัติ นะอย่างนี้แล้วก็ทำอยู่ตลอดอยู่ทำอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยอย่างนี้มีโอกาสพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างไม่เป็นไรถึงเวลาก็ไป อย่างนี้ มันก็ได้อยู่เพียงแต่มันอาจจะนานหน่อยแค่นั้นเอง นะเพราะเราไม่เอาจริงเอาจัง นะ ถ้าธรรมะพระพุทธเจ้านะถ้าบุคคลใดเอาจริงเอาจังนะ พ้นทุกข์ทุกคนแน่นอนนะ มันอยู่ที่ความเพียร ความเพียรของแต่ละบุคคลแค่นั้นเอง นะ ที่สำคัญก็คือความเพียร ที่จะในการปฏิบัติ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ นะ ไอ้นี่คืออุปสรรคสำคัญที่สุดของตัวเองนะ ไอ้ตัวที่เดินทางถูกเดินทางผิดอันนั้นว่าอีกเรื่องหนึ่งนะต้องไปทีละขั้น นะ อย่าไปเอาทีเดียวหมด มันเป็นไปไม่ได้นะต้องไปเป็นทีละขั้นตอนของเขา นะ ถ้าใจรักไปได้ ไม่ท้ออย่างนี้ นะ แล้วไอ้ส่วนเรื่องที่เหลือแนวทางการปฏิบัติ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง การที่จะทำให้จิตมันเป็นกลางได้ นะ ที่จิตมันไม่เอ็นเอียงนะให้จิตมันตรงนะ มันก็ต้องอาศัยกำลังของมรรคนั่นแหละ นะ มรรคก็คือหนทางเจริญ มรรคควรเจริญ ก็คือต้องกำหนดรู้อยู่เนืองๆกำหนดรู้อยู่บ่อยๆให้มันเป็นทางสายยาวไม่มีช่วงขาด มันถึงจะเป็นกำลัง มันถึงจะละ ตัณหาได้นะละความทะยานอยากได้ นะ แต่เราก็ไม่ต้องไปละเราก็แค่ กำหนดรู้ทุก มีสติอย่างเดียว อันนี้คือทางเดินของเรานะ ไอ้ละ อย่าไปละนะไม่ใช่หน้าที่ของเรามันหน้าที่ของ มรรครู้จักมรรคไหม มรรคก็คือหนทางที่ควรเจริญ ก็คือไอ้ตัวกำหนดรู้นั่นแหละ ทำให้อย่างเดียวได้แค่นั้นเห็นไหม ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ที่เหลือ เมื่อ สติเต็มรอบสมาธิเต็มรอบ ปัญญา ก็จะเกิดขึ้นเอง เขารออาศัยรอบไปเฉยนะที่เราทำ ถ้ารอบไม่เต็ม ปัญญามันก็ไม่เกิด สติเกิดได้สมาธิเกิดได้ แต่ปัญญาไม่เกิดสาเหตุที่ปัญญาไม่เกิดเพราะอะไร เพราะสมาธิมันยังไม่เต็มรอบ มันต้องรอสมาธิเต็มรอบก่อน ปัญญาถึงจะเกิดเห็นไหมที่เรา สวดภัทเทกรัตตสูตรนะ ภัทเทกรัตนสูตร บทนี้เห็นไหมที่บอกว่ามีความเพียรนะ ไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืน แค่อยู่คืนเดียว นะเป็นผู้มีความเพียรเพียรก็คือเพียร ละ เผากิเลสในจิตใจตนนะก็คือเพียรตรงนี้ก็คือ กำหนดรู้ นะกำหนดรู้นะ แค่นั้นแหละ ทำตลอดทั้งคืนอย่างนี้ นี่ลักษณะการปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติถูก ตอนนี้มันจะไปถูกแล้วนะ ถ้าเราปฏิบัติผิดมันก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะส่วนมากจะไปคอยแต่ละอย่างเดียว มันผิดเลย มันไม่เดินข้อหนึ่งมันจะกระโดดไปข้อไหนข้อสามเลย ลำดับขั้นของเขานะลำดับขั้นก็คือ ที่พระพุทธเจ้าตรัสนะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สี่ข้อใช่ไหมอริยสัจสี่ เราทำได้ข้อหนึ่ง กับข้อสี่ อีกสองข้อข้อสามข้อสองข้อสามทำไม่ได้ เขารอของกำลังสมาธิทำไม่ได้ ละก็ไม่ใช่มีเราไปละมันผิดเลย การละนี้เป็นกิจของมรรค มรรคเขาจะละเขาเอง ไม่ใช่เราไปละ ถ้ามีเราไปละ ผิดแต่ต้น ถ้าเราทำได้อย่างนี้ อันนี้คือการเดินทางที่ถูก จะเห็นผลไวมากนะ ปฏิบัติกันดู ที่เราเดินไม่ไปไหน ก็เราไม่จะไปละอะไรกระโดดข้ามไปแล้ว มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไอ้ตัวละ มันผิดแต่ต้น เหมือนแบบคนเดินคนตาบอด คนตาบอดเดินนะเหมือนกันนะมันก็ผิดแต่ต้น ผิดต้นมันก็ ทางไม่อยู่ทางมันอยู่ต่อหน้ามันไม่เห็นนะ เป็นอย่างนั้น นะ เข้าใจไว้ก็ต้องกำหนดรู้มีสติ สตินี้ก็คือสติรู้เฉยๆนะรู้เฉยๆ มันจะดีไม่ดีก็ช่างรู้เฉยๆ รู้แล้วก็ปล่อยไว้ซะไม่ใช่รู้ตามนะ เฝ้าดูมันเป็นยังไงก็ช่างดูห่างๆ ถ้าทำอย่างนี้แน่นอน เห็นผลแน่นอนเร็ว นะ สั้น